โอเคนะฮะสำหรับเจ้าแอป skin tools pro จากครั้งที่แล้วที่เราลงไม่ได้นะฮะก็ เราจะมาลองกันนะครับ ก็คือเจ้า ฟีฟาย ที่ผมเล่นตอนนี้ก็ยังเป็น mod ของเจ้าตัวเก่าอยู่นี่ก็คือไอ้ mod ที่ลงด้วยแอป ES File Explorer นั่นเองนะฮะก็ ตอนนี้ผมก็จะมา เปลี่ยน mod นะฮะลองโดยใช้ในส่วนของแอป skin tools pro นั่นเองนะครับก็ สักครู่นะครับแอปค้าง โอเคครับก็ กดดาวน์โหลดนะฮะ กด Active โอเค หลังจากกด Active แล้วก็ลองเข้าเกมดูนะฮะ โอเคนะฮะหลังจากตอนนี้ก็ สามารถลงมอสที่แอป ES Skin Tool ได้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราเหมือนเราต้องลงเจ้ามอส ที่เป็นไฟล์ อย่างนั้นก่อนนะครับ แล้วก็ ถึงจะมาลง ไฟล์มอสจากแอป Skin Tool ได้นะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ก็จะ เปลี่ยนบ้างไม่เปลี่ยนบ้างนะ ขอเช็ค ก่อนแล้วกันนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยน มีเอฟเฟกต์สายฟ้าด้วยเช็ดเค โอเคก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะฮะก็ ในส่วนของที่เจ้าตัวนี้ เจ้าชุดจะมีตัวไหนเปลี่ยนหรือเปล่า นี่เป็นชุดเล็กนรกหรือเปล่า เอ๊ะ ไม่ใช่ชุดเล็กนรก ชุดอะไรวะ จำไม่ได้ครับ ผมไม่ได้ติดเกมขนาดนั้น โอเค ก็จะมีเปลี่ยน ก็ส่วนมากไม่ค่อยมีชุดแรนะ ก็เลยไม่ได้มีชุดแบบ เยอะๆก็เลย โอ้ ชุดนี้เท่จังแฮะ ก็เลย อะไรนะเขาเรียก ไม่ได้ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแต่ชุดแบบนี้ ก็เลยเปลี่ยนน้อย โอเค ก็ตามนี้นะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนมากเท่าไหร่ โอเค ก็ใส่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนอะไร ส่วนท่าทางก็ยังมีเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะ ก็วิธีลงมอดด้วยแอป skin tools pro ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ อ๋อ ไม่เอา เดี๋ยวผมจะไปสอนลบมอดทิ้งกันเลยในคลิปเดียวเลยดีกว่าครับ ก็ออกเกมนะครับ ให้เราออกเกม เข้าไปที่แอป skin tools pro นะฮะ แล้วก็กดตรงรูปฟันเฟืองนะฮะ กดอันแรกนะครับ แล้วก็ลบอันที่2ด้วย คือเพื่อความมั่นใจอะนะ ผมเลยกดลบทั้ง2อัน แล้วก็ให้เราเข้าเกมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ พอเราเข้าเกมไปมอสก็จะถูกลบทิ้งโดยอัตโนมัติเป็นที่เรียบร้อยเลยละกัน แน่นอนนะฮะ ก็ไม่สบายผมอาจจะเบลอๆพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยแล้วกันนะครับเข้าเกมเลยนะฮะ โอเค นี่ครับ ชุดก็จะเปลี่ยนเป็นแบบปกติ เลย ไม่มีมอดไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็เป็นท่าขาเหมือนเดิม โอเคนะ ก็ สอนลงมอด จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สอนลบแล้วใน คลิปนี้ไปเลย ก็ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปต่อๆไป ด้วยละกันนะครับ ก็ บายครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็มารอดูกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าผม ไม่ได้ทำคลิปบ่อย ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะมาสอนอะไรแบบนี้ อาจจะสอนลงมอด พวกรีวิวกิจกรรม มีแจกมอดแจกอะไรอย่างเงี้ย ก็กดติดตามกันไว้เผื่อผมมาแจกแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับ บาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า โอเค